ต่อไปก็จะเป็นการตีบวกนะครับผมเดสเปโร่นะครับ2007บวก8นะมูลค่า229ล้านนะครับผมต้องขอขอบคุณ X ด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อตัวละครมาให้ตีนะครับผมนะ ตอนนี้ครับใครที่ เข้ามานะครับฝากในถ้าใน Talk Talk นะครับก็ฝากกดเขาเรียกอะไรวะฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ ดอกไม้ของขวัญนะครับส่งเป็นกำลังใจให้กับดีเจได้นะครับส่วนใครที่ดูในช่องทางอื่นอย่างเช่น YouTube นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ subscribe นะครับนะแล้วก็ ทาง Facebook นะครับ YouTube อะไรเงี้ยนะครับกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะโอเคตอนนี้ก็ถึงแก่เวลาอันควรแล้วครับเราก็ควรจะตีบวกกันได้แล้วนะเดี๋ยวสำหรับทาง Talk Talk ผมขออนุญาตใส่เพลงแป๊บนึงแล้วกัน เราจะใช้เพลงอะไรในการตีบวกดีนะครับ เอาเพลงอะไรดี X มีเพลงที่จะให้เลือกเป็นพิเศษไหม ไม่มี X บอกอยากเปิดอะไรก็เปิดไป งั้นกูเปิดนี่แล้วกัน นะครับ มา เพลงนี้แล้วกัน
មិនអាចការពារស្រីបានព្រោះអីថ្លៃមានមុនស្នេហ៍ឲ្យគេ
ใครที่เข้ามาฝากกดติดตามนะครับคุณของขวัญจากคุณเฟิร์สด้วยนะครับ2ลูกอมนะครับนะ1ปรบมือขอบคุณมากครับ แล้วก็ใครที่มีดอกไม้ขอดอกไม้รัวๆแล้วกันยังติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับผมไม่ทำไมมันกระตุกวะ
ខ្លួនមាន
ทำไมมันกระตุกวะ
ឈប់ស្មោះសរមើងងាយ
ไม่เป็นไร อ๋อน่าจะเป็นเพราะอัดคลิปไปด้วย มา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บเดียวแป๊บเดียว หาทางแก้อยู่ อ้าว
ស្រឡាញ់ អូនខ្លាំងណាស់ ទើបបងហ៊ានថា
แบบ ค้าง โอเค ไม่ครับถ้าผมตั้งนานมันจะกระตุกโอเคงั้นตีละ
អូនប្រែចិន្តាមើលឃើញតែបងអ្នកដែរអូនស្នេហា
มาครับ Pirlo ครับบวก8
សូមចរណៃថ្លៃជឿបងចូល
ตีเลย
អូនណា
เรียบร้อย ฝาก subscribe ด้วยนะครับนะใครที่ก่อนออกไปขอดอกไม้ด้วยกันนะครับสำหรับทาง Talk Talk นะครับขอบคุณมากครับ